สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับกำลังเดินทางไปที่ดอยอินทนนท์ ดอยอินทนนท์นี่นะครับมีที่เที่ยวหลายที่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนที่ดอยอินทนนท์ไปกันครับ ดูเส้นทางนะครับว่าโหดขนาดไหน ครับเรามาพักที่อำเภอจอมทองนะครับ บ้านพักแฟงชูวิวดอยอินทนนท์นะครับ วิวสวยมากเลยครับ ด้านหน้าที่พักเราก็เห็นน้ำตกด้วยนะครับ สวยมากเลยครับ อยู่พักตรงนี้ใกล้ๆนะครับ เราจะไปเที่ยวกิ่วแม่ปาน แล้วก็ไปดูแสงแรกที่บริเวณกิ่วแม่ปานนะครับ อันนี้ปอกแล้วเนี่ย จะได้ ตอนนี้คือตลาดม้งนะครับ ดอยอินทนนท์ ของฝากของกินมากมายเลยนะครับเฮ้ยนี่กล้วยเหรอ กล้วยหอมป่ะนี่
ชีสได้มะคาเดเมียค่ะ
คาเดเมีย อะไรนะ อันนี้อะไร โมอบแห้ง หนูทันนี่ไง เนี่ย คืออะไรนะข้าวเหนียวเหรอ
ข้าวเหนียวดำเอาไปตำค่ะพี่
ข้าวเหนียวดำไปตำแล้วมาปิ้ง
เขาตำโมจิญี่ปุ่นนะพี่
อ๋อโมจิญี่ปุ่นเหรอ
ของดอย
ครับพอสุกแล้วมันจะบวมๆนะครับ บวมข้างในเป็นอากาศนะครับ น่ากินมากๆเลยนะครับ ข้างๆที่พักนะครับ มีชาวบ้าน ทำสวนดอกเบญจมาศด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ขออนุญาตเข้าไปถ่ายรูปนะครับ ทาง ชาวบ้านที่เขาปลูกกันก็ให้เข้ามาถ่ายนะครับไม่ว่าอะไร สีเหลืองก็มีแล้วเนี่ย เห็นไหม โอ้โหคู่นี้โคตรสวยเลย ดูครับทางแปลงครับ โอ้เบญจมาศเบญจมาศ ตอนนี้เรามาถึงดอยอินทนนท์แล้วนะครับ จะมาชมแสงแรก ลานบนนี้น่าจะไม่มีที่จอดละ เดี๋ยวไปจอดลานสองนะครับ
รอกันแล้วอ่ะจับจองพื้นที่กันแล้วอ่ะ
ตอนนี้6:14 น.มืดตึ๊บเลยครับแล้วก็มีหมอกเต็มเลยครับ ข้างหน้าหมอกเต็มเลย ไปร้านสองกันร้านแรกเต็มละโหข้างหน้านะครับอยากให้เห็นกับตาเลยนะครับ หมอกเต็มนะครับ เย็นเจี๊ยบครับอากาศ ตอนนี้นะครับเรากำลังไปจุดสูงสุดของดอยอินทนนท์กันนะครับ เป็นสถานี เขาเรียกอะไรนะสถานีหอดูดาว สถานีตรวจจับเรดาร์ของสถานกองทัพอากาศนะครับข้างบน อุณหภูมิตอนนี้วัดได้ประมาณ9องศานะครับ คิดว่าน่าจะไม่ได้ดูแม่คะนิ้งนะครับอุณหภูมิมันค่อนข้างจะ สูงไปหน่อยครับถ้าประมาณสัก3-2องศานี่ก็โอกาสลุ้นแม่คะนิ้งสูงนะครับ ตอนนี้เราวิ่งผ่านหมอกนะครับ โอ้ข้างหน้าหมอกเยอะเลยครับ นี่ดอยอินทนนท์ ภูเขาลูกนี้คือหิมาลัยเราเป็นป่าดอยอินทนนท์ขอประวัติด้วยครับ
สูงที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ที่อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เดิมมีชื่อว่า ดอยหลวง หรือ ดอยหลวงอ่างก้า ชื่อของดอยอินทนนท์เป็นชื่อของกษัตริย์พระนามว่า พระเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ ทรงเป็นผู้ที่ห่วงใยในป่าทางภาคเหนือ และพยายามรักษาไว้
เห็นว่าควันออกปากนะ
อืม ก็สี่
ภาคที่เหรอ
นี่หมูปิ้ง
นั่นหมูปิ้ง
อืม
อากาศตอนนี้ประมาณ9องศานะครับ เลยกินข้าวต้มนะครับ เข้ากันมากนะครับ อากาศหนาวๆกินกับข้าวต้มร้อนๆ
ใส่รองเท้าไปได้นะ
ตาม True ID Travel ค่าธรรมเนียมนำเดินเที่ยวชมกิ่วแม่ปานนั้น จะอยู่ที่กรุ๊ปละ 200 บาท กรุ๊ปหนึ่งจะมีกี่คนก็ได้ค่ะ จะไปกันเองกับไกด์แค่ 2-3 คน จะรวมกลุ่มไปเป็น 10 คนก็ได้เลย เงิน 200 บาทที่ได้จากการนำเดินชมไกด์ชาวบ้าน จะนำไปเพื่อรักษาธรรมชาติ และทำแนวกั้นไฟให้ป่านั่นเอง
โอเค พร้อมเดินทาง
ถ้าเป็นไปได้ก็เอาที่เราวางไปกัน
เนี่ย คนอายุเยอะแล้ว
ไม่ง่ายค่ะ
เขาดูแล้วอายุเยอะต้องใช้แล้วล่ะ
จะได้ประคอง
อ๋อครับ ที่เห็นท่อดำๆนะครับ คือ ประปาภูเขานะครับ ท่อดำๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรียกอะไรครับเนี่ย
นี่เรียกว่าน้ำตกลานเสด็จ
น้ำตกลานเสด็จนะครับ
ข้างในเจ้าคือจะไปรถจริงๆแล้วก็เดินไม่ไหวก็มาถึงตรงนี้ตรงนี้ก็เลยเรียกว่าน้ำตกลานเสด็จ
อ๋อพักตรงนี้ก่อน อ๋อ โอเค เหนื่อยไหม พี่เริ่มเหนื่อยแล้ว
น้ำใสมากเลย
น้ำใสมากเลยครับ ตรงนี้ชื่ออะไรนะ ป่าต้นน้ำ โอเค เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ออกจากป่าแล้วครับ เป็นทุ่งหญ้าครับ
อำไพ
โอเค เร็ว
แสงได้
แสงสวยมาก ไหน โอ้ สวยมากครับ เหนื่อยนะแต่ก็คุ้ม คุ้มคุ้ม โอ้วิวสวยมาก ร้อนแล้วเนี่ย มันเป็นน้ำเกลือมันด้วย สูงมาก
บลูเบอร์รี่ป่า
ต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะ
มันจะเป็นต้นบลูเบอร์รี่ป่า
กินได้ไหม
กินได้ค่ะ
นู่นไงลูกดำๆไง
ไหน
ที่มันจะสุกแล้ว ใช่
บ้านก็ปลูกอยู่แต่มันสู้แบบนี้ไม่ได้ความชื้นไม่ได้ อ๋อ กุหลาบพันปีนะครับจะออกดอกช่วงฤดูหนาวนะครับ ปลูกข้างหน้านะครับใช่ไหมนะข้างหน้า
ใช่ค่ะอันนี้ใช่หมดเลยค่ะ
ใช่หมดเลยใช่ไหม
ด้านล่าง
โหเยอะมากอ่ะ
อันนี้ก็เพิ่งน่าจะเริ่มออก
เริ่มออกแล้ว
ออกดอกต้นแรกก็จะเป็นด้านบนที่เป็นจุดไฮไลท์ ชมวิว
ที่เกาะนี่คือมอสไหมมอสเนาะ
ใช่ค่ะเป็นมอส
มอสแล้วก็มี พวกกล้วยไม้ด้วยนะครับตระกูลหวาย เกาะด้วยนะครับเนี่ย
เนี่ยกุหลาบพันปีเห็นไหม
ไหน ข้างหน้านะครับต้นกุหลาบพันปีนะครับ
แต่ว่ายังไม่ออกดอก
ยังไม่ออกดอกนะครับ
เฮ้ยออกแล้วแต่ว่ายังไม่บาน
ดอกตุ่มๆนี่ไง
ยังไม่บาน
เนี่ยดอกตุ่มๆนะครับ
เดือนหน้าน่าจะบาน
อืม
ต้องถ่ายรูป
ถ่ายหลังได้ปะ
ไปก่อนเลยค่ะ
มัน ซีดไปวะพี่ ไม่มันซีดไปหมดแล้วอ่ะ
ที่แต่เราก็ต้องเอา
เออ
เป็นหลักฐาน
วิวสวยนะ
ไหนๆเรามาแล้ว
ข้างหน้านะครับคือนาขั้นบันได
ป่า ป่าปงปิง
ป่าโปงเปียงนะครับ
จะเป็นอำเภอแม่แจ่มหมดเลยค่ะ
อ๋อข้างหน้าเนี่ยอำเภอแม่แจ่ม
อ๋อเรามา
ใช่
เมื่อวานนี่ไงแม่แจ่ม เรามาจากแม่แจ่ม
มาจากแม่แจ่มใช่ไหม
อืม
เรียกว่าผ่าเขามาเลยนะ
อืม แม่แจ่มมันเป็น
อากาศเย็นมากครับ เย็นมากๆเลยอากาศ ตามแล้ว เบ็ดเสร็จนี่ประมาณกี่กิโลนะครับ4 โล อ่ะ4 โล ดูครับ เหมือนเดินบนสันเขาอะครับ
นะเราเขามา
เลาะสันเขามา เนินนี้นะครับ ขึ้นมา ก็จะเห็น
จุดชมวิว
จุดชมวิวพระธาตุนะครับ โอ้สวยมากๆครับ เห็นแล้ว
นี่ค่ะแต่ถ้าลงไปอีกนิดก็จะเห็นทั้งสององค์เลยค่ะ
อ๋อ
ไปอีกหน่อย อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง
ตรงนี้เลยค่ะ
โอ้สวยมาก
ใช่
สวยสวย อ่ะมุมนี้สวยเลย
อืม
ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่า มือไม้สั่นหมดแล้วครับหิวข้าว
อันนี้จะเป็นกิโลเมตรที่2ค่ะและอีก1กิโลค่ะ
เหลือ1 กิโล
ค่ะ
เหลืออีกเท่าไหร่ครับ1 กิโล
1กิโลค่ะจะเป็นทางขึ้นสุดลงสุดค่ะ
สุดอีกแล้วนะครับ ขึ้นสุดลงสุดอีกแล้วนะครับ โอ้สวยมาก
เนี่ยตรงนี้ก็สวยนะ
ตอนนี้เหลือ กิโลสุดท้ายนะครับ เหลืออีกกิโลสุดท้ายเท่านั้น แต่อากาศเย็นมากเลยครับ อากาศเย็นมากเลย โอ้อากาศตรงนี้เย็นมาก
เป็นทางลง
อืม1 กิโลใช่ไหม
ค่ะอันนี้จะเป็นกิโลเมตรที่2
1 กิโลนี่ลงอย่างเดียวเลย
อืม
โอเคครับ ถึงแล้วครับ ขึ้นเนินครั้งสุดท้าย ก่อนถึงจุดหมายปลายทาง ยังไงฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขึ้นรถมานะครับ เราไปจอดที่ลานด้านบนนะครับ แล้วก็ขึ้นรถมาคนละ50 บาทนะครับ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศน่าจะคนละ100นะครับ ครับเราลงจากจุดชมวิวกิ่วแม่ปานแล้วนะครับ มาอยู่ที่พระมหาธาตุนภเมทนีดลและพระมหาธาตุนภพลภูมิสิรินะครับ เป็นพระมหาธาตุที่ตั้งอยู่บนดอยสองดอยครับ ใกล้ๆกันนะครับ นี่คือกุหลาบพันปีนะครับ
กินมาแล้วไง
มาที่นี่ก็มาไหว้พระแล้วก็เดินดูสวนดอกไม้ แม่แกให้ซื้อกลับบ้านด้วย
อือหือ อ๋อ
ก็อย่างที่พักเราเนี่ยพันเดียวกัน
อืมสวยดีมันพันธุ์คล้ายๆดาวกระจายเข้าเลนเลยอะมันเดินข่วนเข้า 30 กว่าปี
But we just champion okay. And he can see the future thousands and thousands. So people ask the Buddha, the Buddhism still exists? He said no. One day after 2,500 years, no, I heard the sound.
คนสูงอายุ
แต่ตรงนี้สวยนะ
ต้องขึ้นลิฟต์ครับ
แต่ตรงนี้สวย
นี่ก็สวยดี ข้างหน้าครับสวยมาก จบคลิปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณมากๆครับที่ติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ